ครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่รายวิชาออนไลน์แบบเปิด MCU MOOC เรื่องหัวโขนวิถีไทย การจัดการทุนวัฒนธรรม ตามแนวพระพุทธศาสนา ซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีวิสัยทัศน์ที่สำคัญตั้งแต่ต้น คือตั้งแต่ตั้งมหาวิทยาลัย เป็นไปตามพระราชปณิธานของพระองค์ ผู้ทรงสถาปนามหาวิทยาลัยก็คือ จัดการศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ สร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพันธกิจสี่ด้านโดยทั่วไปเนี่ย ก็จะเหมือนเหมือนกันแต่ว่า พันธกิจเรื่องที่สำคัญก็คือการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยได้คำนึงถึงการที่ จะได้มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ชุมชนวัดท้องถิ่น เพื่อสร้างเสริมวัฒนธรรม และการพัฒนาแหล่งเรียนรู้การอนุรักษ์ สืบสานส่งเสริมพระพุทธศาสนาศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นโดย มีหลักพระพุทธศาสนาเป็นนกลไกในการที่จะช่วยสร้างจิตสำนึก รักท้องถิ่นสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเราอันนี้เป็น เรื่องของวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ ในเรื่องของความเป็นมาของโครงการนี้ จากการศึกษาเบื้องต้นที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำหัวโขน ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเห็นว่า ภารกิจเรื่องของการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมีส่วนสำคัญที่มหาวิทยาลัยควรจะเข้าไปมีส่วนร่วม โดยคำนึงถึงเรื่องสาม สามเรื่องด้วยกันเรื่องหลักเรื่องที่หนึ่งก็คือ ผู้ประกอบการในการทำหัวโขนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย ถือว่ามีน้อยเนื่องจากว่าเป็นงานที่ต้องใช้ ความประณีตใช้ความละเอียดอ่อนต้องมีทักษะมีความชำนาญระดับสูงทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานฝีมือแรงงานใน ในการที่จะทำหัวโขนไม่สามารถ รับงานในปริมาณที่มากได้อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องที่สองก็คือด้านการผลิตเนี่ย มีการขาดแคลนวัตถุดิบเครื่องมือที่ยังไม่ทันสมัยเพราะว่าไม่ได้รับการ ส่งเสริมเท่าที่ควรรวมถึงการขาดทักษะและนวัตกรรมในการ แสวงหาวัตถุดิบ และประการที่สามก็คือด้านการตลาด เพราะว่า เท่าที่สำรวจดูยังขาดการพัฒนารูปแบบการบรรจุผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์บางกลุ่มยังไม่ได้รับการรับรองมาตรฐาน และยังขาดการส่งเสริมช่องทางการตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องทางการตลาดที่เรียกว่า อิเล็กทรอนิกส์หรืออีคอมเมิร์ซอันนี้เป็นประเด็นที่เป็นเรื่องของความเป็นมาในการทำวิจัยครั้งนี้ครับ ดังที่ได้กล่าวเบื้องต้นว่าในเรื่องความเป็นมาเนี่ยมองถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จึงนำมาสู่โครงการวิจัยนี้ ในเรื่องของปัญหาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนื่องจากว่าเป็นจังหวัดเมืองหลวงเก่า และมีศิลปะวัฒนธรรม ค่อนข้างมากเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยจึงมองเห็นช่องทางว่าจะสามารถพัฒนาศักยภาพ ของศิลปินท้องถิ่น ช่างฝีมือท้องถิ่น นะครับผู้สืบทอดทางวัฒนธรรมโดยสามารถกำหนดในแนวทางสามแนวทางก็คือ หนึ่ง จะส่งเสริมการประดิษฐ์หัวโขนแบบดั้งเดิม เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาดั้งเดิมของท้องถิ่นให้ไว้ ซึ่งจะเป็นการช่วยรักษาและสืบทอด ฝีมือช่างท้องถิ่นให้คงอยู่ตลอดไป และนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือจะเป็นการไปสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์การประดิษฐ์หัวโขน จากมรดกศิลปะศิลปะวัฒนธรรมในรูปแบบใหม่ เพื่อให้มรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ ยังคงอยู่อย่างมีคุณค่า และประการที่สามเป็นเรื่องสำคัญมาก กล่าวคือเมื่อผลิตออกมาแล้วเนี่ย จะเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจจากแหล่งมรดกศิลปวัฒนธรรมเช่น การนำเสนอเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่บูรณาการแหล่งวัฒนธรรมด้านต่างๆเข้าด้วยกันซึ่งจะเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ จากที่พิจารณาในเบื้องต้นจะเห็นว่า ในในการศึกษาเบื้องต้นของมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็เห็นว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสืบสานอนุรักษ์ และฟื้นฟูการทำหัวโขน ให้เป็นภูมิปัญญามรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า เมื่อพิจารณาบริบทแวดล้อมโดยรวมของการทำหัวโขนในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทางมหาวิทยาลัยก็จะพบได้พบว่าต้นทุนด้านภูมิปัญญาของโขนวิถีไทยนี่ สามารถพัฒนาให้เกิดเป็น วิถีโขนวิถีไทย และนำไปสู่ การเกิดสำนึกท้องถิ่น ตามแนวพระพุทธศาสนาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้อย่างแน่นอน แม้ว่าจะมีเรื่องราวของโขนที่ไม่เต็มพื้นที่แต่กระนั้นต้นทุนทางวัฒนธรรมที่ทรงพลังที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้เนี่ย ก็ยังเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่มีศักยภาพสูง ในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและยกระดับเศรษฐกิจของพื้นที่ได้อย่างเป็นรูปธรรมซึ่ง เป็นความคาดหวังในเชิงสร้างสรรค์ที่จะทำให้พื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นช่องทางการศึกษาและจำเป็นในการอนุรักษ์ครั้งนี้ครับ ในในเรื่องของความสำคัญที่ประเด็นที่ได้พูดถึงปัญหาและศักยภาพของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมถึงความเชี่ยวชาญที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ผลิต นักวิจัยขึ้นมาในพื้นที่ทำให้เกิดการขับเคลื่อนโครงการ หัวโขนวิถีไทยการจัดการทุนวัฒนธรรมเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนและสำนึกท้องถิ่นตามแนวพระพุทธศาสนาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น มีเป้าหมายหลักในการยกระดับพื้นที่เป้าหมายให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์และสร้างสรรค์พื้นที่วัฒนธรรมอย่างยั่งยืน ยกระดับผู้ประกอบการวัฒนธรรม และเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์จาก มรดกวัฒนธรรมโขนวิถีไทย ผ่านความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐท้องถิ่นเอกชนและภาคประชาชนอันนี้เป็นเรื่องที่ มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการในการทำโครงการหัวโขนวิถีไทยครั้งนี้ครับ สำหรับโครงการวิจัยนี้คณะผู้วิจัยได้กำหนดวัตถุประสงค์ของการวิจัยไว้สี่ประการอันประกอบไปด้วยประการแรกก็คือ เพื่อสำรวจและจัดเก็บข้อมูลการจัดการทุนวัฒนธรรมการทำหัวโขนวิถีไทย ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประการที่สองก็เพื่อ พัฒนากลไกการขับเคลื่อน การจัดการทุนวัฒนทางวัฒนธรรมการทำหัวโขนวิถีไทยในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายตามแนวพระพุทธศาสนา ประการที่สามเพื่อสร้างและพัฒนาผู้นำทางวัฒนธรรม ผู้ประกอบการ วัฒนธรรม และวิสาหกิจวัฒนธรรมการทำหัวโขนวิถีไทย ตามแนวพระพุทธศาสนาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและประการที่สี่ ก็เพื่อสร้างและประเมินนิเวศวัฒนธรรมการทำหัวโขนวิถีไทย นำไปสู่ การสำนึกท้องถิ่น ตามแนวพระพุทธศาสนา ในการวิจัยครั้งนี้คณะผู้วิจัยได้ พิจารณาถึงความสำคัญของการประยุกต์ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เป็นหลัก ในการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพเพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน สอดคล้องกับภารกิจหรือปณิธานของมหาวิทยาลัย ที่ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นกลไกในการพัฒนา ถ้าจะนับถึง ผลงานที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วย มหาวิทยาลัยได้มีโครงการร่วมกับธนาคารออมสิน ในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ดำเนินการในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เอง โดยได้ส่งเสริมให้ครูบาอาจารย์และนิสิต ไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนด้านเศรษฐกิจ ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการสามารถดำเนินการได้โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เป็นกลไกหรือเป็นเคล็ดลับในการดำรงชีวิตควบคู่กับการดำเนินหรือการประกอบธุรกิจได้อย่างประสบความสำเร็จดียิ่งอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่สำคัญแสดงให้เห็นถึงการใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนาเป็นสื่อกลางหรือเป็นกลไกในการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวนี้ด้วย นับเป็นความโชคดียิ่งของ การทำวิจัยครั้งนี้ที่การพัฒนาการขับเคลื่อนการจัดการทุนทางวัฒนธรรมการทำหัวโขนวิถีไทยในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือได้รับความอนุเคราะห์จากภาคีเครือข่าย หลายหลายส่วนที่เป็นหลักฐานชัดเจนนั้นประกอบด้วย หนึ่งก็คือเครือข่ายศิลปิน นำโดยนางสาววรรักษ์สุขสวัสดิ์ณอยุธยา ซึ่งเป็นช่างทำหัวโขนที่ได้รับการถ่ายทอด จากตระกูลสุขสวัสดิ์ สอง ภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่น สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กรมศิลปากร โรงเรียนในพื้นที่จำนวนมาก สาม วัดในพื้นที่ เช่นวัดท่าการร้อง วัดตึก และวัดอโยธยาเป็นต้น สี่ ชุมชนท้องถิ่น ได้แก่ชุมชนวัดตึก ชุมชนหัวแหลม และชุมชนวัดท่าการร้อง และห้า ภาคธุรกิจเอกชน ตลอดจนถึง ประการที่หกก็คือ นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่หลากหลายได้มีส่วนร่วมในการออกแบบและทำวิจัยร่วมกันในครั้งนี้ ก่อนที่คณะผู้วิจัยจะได้ดำเนินการวิจัยได้ประชุมร่วมกันหลายครั้ง แล้วก็มีความเห็นสอดคล้องกันในที่สุดว่าการทำวิจัยควรกำหนดกรอบให้แนวให้เป็นแนวทางในการวิจัย โดยโดยเริ่มต้นจากการสำรวจและจะจัดเก็บทุนวัฒนธรรม ทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ จากนั้นก็ได้มาจัดทำแผนพัฒนาพัฒนาแผนความร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆ ซึ่งใช้นะครับมีอยู่มีอยู่สามหลักด้วยกันหนึ่งก็คือ ตามแนว engage ก็คือการมีส่วนร่วม นะครับการมีส่วนร่วมของภาคีภาคส่วนทุกภาคส่วนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและ รอบๆโดยโดยรวม สอบประการที่สองต่อมาก็คือตามแนว enrich ก็คือว่าการเพิ่มคุณค่าด้วยการออกแบบผลิตภัณฑ์และบริการสร้างสรรค์ เป็นการยกระดับผู้ประกอบการทางวัฒนธรรมและวิสาหกิจวัฒนธรรม และประการสุดท้ายซึ่งตามด้วย enhance หรือการยกระดับโดยพัฒนาผู้นำผู้นำทางวัฒนธรรม และผู้สร้างสืบทอดวัฒนธรรม รวมถึงการอนุรักษ์ และสร้างสรรค์พื้นที่วัฒนธรรมจัดกิจกรรมส่งเสริมทุนวัฒนธรรมตลอดจนพัฒนาหลักสูตรการจัดทำหัวโขนวิถีไทยและสำนึกท้องถิ่นเชิงพุทธ สำหรับนักเรียนสามเณรนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปด้วย ในการดำเนินการวิจัยแล้ว สามารถ ยืนยันถึงผลการวิจัยข้อที่หนึ่งนี่การวิจัยผลออกมาแล้วได้ข้อมูลการจัดการทุนวัฒนธรรมการทำหัวโขนวิถีไทย ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจะเป็นฐานข้อมูลสำคัญยิ่งสำหรับการไปพัฒนาต่อยอดในโอกาสต่อต่อไปอีก ประการที่สองก็คือว่าได้กลไกการขับเคลื่อนการจัดการทุนทางวัฒนธรรมการทำหัวโขนวิถีไทย โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ตามแนวพระพุทธศาสนาซึ่งมีประจักษ์พยานที่เป็นเครือข่ายจำนวนมาก ประการที่สามก็คือว่าได้ผู้นำทางวัฒนธรรม ผู้ประกอบการวัฒนธรรม และวิสาหกิจวัฒนธรรมการทำหัวโขนวิถีไทย ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการสืบสานต่อยอดการพัฒนางานด้านนี้ต่อต่อไปอีกจะสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือแก่ชาติบ้านเมืองต่อไปประการที่สี่ ได้นิเวศวัฒนธรรมการทำหัวโขนวิถีไทย ที่นำไปสู่การสำนึกท้องถิ่นตามแนวพระพุทธศาสนาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือเราอาจจะเรียกว่า ได้พื้นที่ทางวัฒนธรรม ที่เราใช้ภาษาอังกฤษว่า cultural space โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีหลักฐานที่ชัดเจนมากว่าในการทำวิจัยเนี่ยได้บ้านหัวโขนท่านหม่อมหลวงพันสวัสดิ์สุขสวัสดิ์ แล้วก็ที่สองก็คือ ได้อาคาร รวบรวมหัวโขนโบราณ ที่วัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนในการทำวิจัยครั้งนี้ครับ ในโครงการวิจัยหัวโขนวิถีไทย มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศิลปะการทำหัวโขน ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญยิ่งของชาติ ยังมีส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน การสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมการบูรณาการหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเข้ากับการอนุรักษ์และการพัฒนา ศิลปวัฒนธรรมนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในการดำเนินการเท่านั้นแต่ยังช่วยปลูกฝังจิตสำนึกรักท้องถิ่นให้กับคนในชุมชน เป็นรากฐานสำคัญยิ่งของการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ นับเป็นแนวทางที่จะนำไปสู่การนำหัวโขนวิถีไทยสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์พัฒนาสำนึกท้องถิ่นอย่างยั่งยืนโดยรวมก็คือว่าได้มีการฟื้นฟูการอนุรักษ์และพัฒนาหัวโขนซึ่งเป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมก่อให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดย ไม่ทำให้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้สูญหายไปเป็นความยั่งยืนของภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ของชาติบ้านเมืองเรา